โอเค ไปดูดราม่าประเด็นร้อนแรงอีกหนึ่งดีกว่านะฮะเป็นกรณีของลูกชายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะฮะในพื้นที่ตำบลโคกครามนะครับอำเภอบางประมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่ออกมาโพสต์
ค่ะ ค่ะ
Facebook ครับท้าทายครับใช้คำว่าท้าทายเลยท้าทายเจ้าหน้าที่ที่บอกจะจัดงานแต่งงานสุดอลังการขึ้นโดยระบุว่าเดี๋ยวจัดเลยมาดูกันว่าจะออกเอี่ยวหรือออกหก วัดใจกันเลย แฮชแท็กโควิดคุก
คืออะไรวะ
นี่ไงจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์นะฮะภาพบรรยากาศงานแต่งสุดอลังการอย่างที่เราเห็นกันไปนะฮะกลางทุ่งนา
โอ้โห ใหญ่มาก
นี่ไงใหญ่โตมโหฬารมากนะฮะมีการจัดโต๊ะจีนเกือบร้อยโต๊ะเอาไว้ต้อนรับแขกหลายร้อยชีวิตนะครับมีเวทีจัดคอนเสิร์ตขนาดใหญ่ให้คนที่มาร่วมงานได้ออกมาเต้นอย่างสนุกสนานนี่
อืม
งานนี้ก็ทำให้ชาวเน็ตทั้งหลายก็ออกมาตั้งคำถามถึงผู้หลักผู้ใหญ่ภายในจังหวัดนะครับว่าอันนี้ปล่อยให้มีการจัดงานสังสรรค์รื่นเริงอย่างนี้ได้เหรอ
อืม
ทั้งทั้งที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเพิ่งประกาศยกระดับเป็นพื้นที่สีแดงครับขีดเส้นใต้เลยว่าพื้นที่สีแดง
อืม
เนื่องจากมีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ล่าสุดนะคะทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ บอกว่าจากการประชุมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก็ลงมติกันไปแล้วว่าการจัดงานสังสรรค์รื่นเริงต่างๆ ถ้าคนมาร่วมงานไม่เกิน ห้าสิบ คนสามารถจัดได้
ครับ
แต่ถ้าเกิน ห้าสิบ คนต้องขออนุญาตกับนายอำเภอประจำท้องถิ่น และต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด เอ่อ แพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด ซึ่งเท่าที่เห็นเกินแน่นอน พี่ว่าเกินไหม
จริง
เกิน
ห้าสิบ
เหรอไม่มีพี่ว่า
สิครับ
ยัง
ฮะ
ไม่คุณดูโต๊ะที่
ไงก็
พี่
เรานั่ง
เกิน
พี่ว่าสี่สิบเก้าคนกำลังพอดี
เกินเกินเกิน
ทีมงานนะไม่ใช่แขกทีมงาน
เนี่ย เนี่ยมีกี่โต๊ะแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้โห เยอะขนาดเนี้ย
เป็นร้อยอ่ะ
แต่เขาบอกว่าสำหรับงานแต่งอันเนี้ยคือก่อนหน้านี้ทางด้านเจ้าบ่าวเข้าไปขออนุญาตตามขั้นตอนแล้ว
โอ้โหดูดิ
ครับ
แต่ช่วงที่ผ่านมาโควิดมันกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ทำให้จังหวัดประกาศยกระดับเป็นพื้นที่สีแดงนะคะ ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องยกเลิกเอกสารตามประกาศเดิมของเจ้าภาพรายนี้ คือเขาบอกเหมือนเขายกเลิกไปแล้วนะ แ
ครับ
อืม
ต่ว่าให้เจ้าภาพเข้ามาขออนุญาตตามประกาศฉบับใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยมีข้อแม้ว่าสามารถจัดงานแต่งได้แต่ต้องจัดเป็นงานเล็กๆ ทำบุญเลี้ยงพระแล้วก็เสร็จพิธี แต่ด้านเจ้าบ่าวกลับไม่ได้เข้ามาขออนุญาต ถือว่างานแต่งเนี้ยฝ่าฝืนข้อบังคับร้ายแรง รายละเอียดทั้งหมดจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
ดำเนินคดีก็คงจะต้องอันแรกเลยก็คงจะต้องเป็นผู้จัดนะที่ว่ามีการจัด โดยไม่ได้รับอนุญาต แต่แต่ส่วนอื่นผู้สนับสนุนผู้อะไรเนี่ยมันก็เป็นไปตามหลักของกฎหมายอาญาว่าใครบ้างที่มีส่วนสนับสนุนนะครับเมื่อคืนก็สั่งการไปทางแบบอาจจะไม่เป็นทางการนะครับก็สั่งเรียกว่าสั่งทางไลน์ แต่วันนี้ก็จะมีหนังสือออกไปฮะเป็นเป็นลายลักษณ์อักษรออกไปครับ
ให้ดำเนินการยังไงบ้างครับท่านครับ
ให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ฮะตามกฎหมายที่เขากำหนดให้ดำเนินคดีก็คงจะ
นอกจากนี้นะคะท่านก็ยังบอกอีกว่าถ้าประชาชนมีความจำเป็นที่ต้องจัดงานแต่งงาน งานบวชงานขึ้นบ้านใหม่งานศพ หรือว่างานประเพณีอื่นๆเนี่ยคือทำได้แต่ขอให้เป็นการทำบุญเท่านั้นนะ ถ้าต้องมีการเลี้ยงแขกภายในบ้านเนี่ยให้เปลี่ยนจากการจัดโต๊ะจีน มาเป็นการแพ็คอาหารใส่กล่องให้แขกกลับไปทานที่บ้านแทนได้ไหมเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด
อืม
สิบเก้า นั่นเองค่ะ
ก่อนนั้นผู้ว่าจะบอกนะครับว่าทางจังหวัดเนี่ยจำเป็นต้องดำเนินการทางกฎหมายกับเจ้าภาพงานแต่งดังกล่าวนะครับก่อนที่ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเหตุการณ์ทั้งหมดเนี้ยอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้ภาพบรรยากาศต่างๆภายในงานเนี่ยที่เจ้าบ่าวเนี่ยเขาเอามาโพสต์ไว้ใน Facebook ส่วนตัว
ซึ่งเราก็ได้เห็นตรงนี้
มันก็เลยกลายเป็นหลักฐานดีๆนี่เองนะครับในการเอาผิดกับทางผู้จัดงาน
ใช่ไง
ครับ
ส่วนคดีความจะเป็นยังไงต่อไปเจ้าภาพจะโดนข้อหาอะไรบ้างเดี๋ยวรอทางตำรวจมารวบรวมหลักฐานก่อนแล้วเล่าให้ฟัง
อืม ครับ
ซึ่งก็คือ
อย่างเงี้ยเขาถือคอนเซปต์ว่า ขออภัยดีกว่าขอ
ฮะ
อืม
เข้าใจไหมขออภัยดีกว่าขอหมายถึงหมายถึงถ้าเรียกขอแล้วไม่ได้อะทำไปก่อนแล้วขออภัยทีหลัง
อันเนี้ยเพราะฉะนั้นนะ พอมันมีภาพ มีคลิปอะไรต่างๆแบบเนี้ย ก็คือหนีไม่พ้นแน่นอน เพราะว่าละเมิดทุก
ครับ
หรือ
อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นจำนวนการจัดงาน
หรือไม่จริงพี่เป้
อะไรอะไร
ไม่ไม่จริงขอไม่เดียวขอก็คงไม่จริง
<laughs> อะไร
ไม่ได้ มันใช้ไปกับเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้
ไม่อยากให้ทำแบบนี้ไม่ควรด้วยประการทั้งปวงเลยคุณผู้ชม ยังไงงานมงคลก็อยากจะให้มันเป็นงานมงคล
ใช
ล่องคิดดูว่าถ้าในงานนั้นน่ะมีคนติดสักห่นึ่งคนนะ
นี่ใช
เออ
มันจะสามารถแพร่ระบาดไปได้กี่โต๊ะ
ใช่
แล้วเมื่อสักครู่นี้ถ้าเห็นหน้ากากอนามัย อ้าวอยู่ที่นี่หมดเลย
อยู่ข้างอะเนาะคุยกันไปนู่นเพราะกินไง
อืมครอบกันหมดเลยตรงนี้ไงเนี่ยเห็นไหม
เพราะว่าทุกโต๊ะก็นั่งกินกัน
เอาจริงๆเอาเอาแต่เราคิดดูว่า ตอนเหตุการณ์มันงานนั้นนะถามจริงว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะใส่ใจไหมเขาก็แค่อยากงานให้ออกมาเต็มที่อลังการที่สุด
อืม ครับ
คือ
รู้เลยเข้าใจความรู้สึกเลย
คือส่วนหนึ่งอะก็เข้าใจว่าเขาคงเตรียมงานกันมานานแล้วแหละ แล้วก็คงไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเมื่อมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อืม
มีประกาศอะไรต่างๆออกมาเดาว่าเรื่องของการปรับน่าจะดีกว่านะ
ฮะ
ปรับให้มันเป็นงานบุญหรืออะไรก็ตามแต่นี่คือ
ก็ยังจัดงานเหมือนเดิม
โต๊ะจีนเหมือนคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ปกติเลย
อืม
แต่อย่าลืมว่าเขาลงเขาต้อง deposit ด้วยนะเงินครึ่งหนึ่งอะสำหรับการจัดงานเนี่ย
ฮะ
และสมมติว่าเฮ้ย สมมติว่าพี่เป้พี่เป็นเจ้าของงานเป็นคนจัดงานเนี่ยพี่เป้ ทางภาครัฐก็บอกแล้วว่าห้ามจัดจัดเป็นแค่เลี้ยงบุตรเลี้ยงงานพระได้ไหมพี่เป้บอกได้แต่เงิน deposit คืนไหมไม่คืน
อืม เราก็เลยปล่อย
มันอันนี้สองอันนี้อันนี้บอกให้
อาๆ
เข้าใจ
ฟังเลยนะ
นั่นอีกมุมหนึ่ง
เข้าใจ
อันนี้เป็น
นะฮะ
เข้าใจมาก
อีกมุมนะสำหรับคนที่ผ่านงานแต่งงานมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเข้าใจแต่จะบอกว่าเจ้าบ่าวไม่ไม่น่าเก็บภาพไว้ใน
ครับ ครับ
Facebook ตัวเองเลย
ครับ ครับ
มันก็งานแต่งเขาอ่ะ
มัน
ณวันนี้
รู้แต่
ณวันนี้
เก็บไว้ก่อน
ณ วันนี้เขายังไม่สั่งล็อกดาวน์ ถูกเปล่านะฮะ
อืม
เออ
เราควรจะต้องแบบดูแลตัวเอง
จริง
ล็อกตัวเองกันดีกว่านะ เพราะว่าไปเจอกันหนักๆแบบนี้ผมว่ามันมีโอกาสมากนะครับ
ใช่
แล้วมันเสี่ยงมาก แล้วก็อาจจะเป็นแบบว่าคลัสเตอร์ที่เป็นกลุ่มอีกหนึ่งกลุ่มเลยนะ นะฮะในอนาคต
นี่ประมาณพันคนได้ไหม
ผมว่าถึงนะเนี่ยหลายร้อยมาก
แล้วแล้วแล้วติดจากห้าร้อยอ่ะ
พี่คือหนูมีความรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าจัดหนูจัดงานแต่งงานหนูรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นงานมงคลแล้วถ้าเกิดว่ามีคนมาติดเชื้อจากงานหนู
นะมันดูเป็น
หนูรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตเลยนะโอ้เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องขอความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายค่ะเข้าใจในทุกเรื่องเลย
ใช่ไหม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือคนที่กำลังจะจัดงานดาวก็มีเพื่อนเหมือนกันที่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพยายามจะจัดงานมาตั้งหลายรอบแล้วแล้วสุดท้ายก็ต้องเลื่อนได้แล้ว
อืม
อ่ะนี่มีอีกหนึ่งเรื่องอัปเดตกันว่ากรณีนี้เนี่ยจริงๆแล้วคุณแม่เขาอ่ะไม่ให้จัดนะแต่เจ้าบ่าวยืนยันว่าจะจัด
ก็เห็นไหมบอกแล้วว่าขอโทษดีกว่าขอ
ไม่ได้ไม่ได้กรณีนี้ไม่ได้
ไม่ได้นะกรณีนี้ถือว่าเป็นกรณีให้ศึกษาแล้วก็หวังว่าจะเป็นกรณี
พี่เป้หัวเราะหรือไม่จริง
ไม่ได้
สุดท้าย
คุณก็รู้ว่าเขาคิดแบบนี้
กรณีนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ควรเลย
แฉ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 ข่าวเช้า